สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมวาเลนไทน์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Murder Mystery ตู ตูอ๋อ ไอ้ Murder การวิธีการฆ่าด้วยมีดด้วยปืนภาคสอง ซึ่งปืนนะคะก็คือนายอำเภอนายตำบลนะคะ ไม่ใช่ อืมคือนายอำเภอ แล้วก็คือคนที่ถือมีดนั่นก็คือฆาตกรหรือ Imposter ตื้อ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  โอเค งั้นเรามาดูเลยนะครับ ประโยคเยอะ ตอนนี้มีคนเล่นน่าจะห้าหมื่นไม่จริงอะ เพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่สี่ตุลาคม เลเวลสิบ เลเวลยี่สิบ เลเวลสามสิบ store ว้าว Elite สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วซึ่งผม ไม่มีเลย โอเคงั้นเข้าไปเล่นกันเลยครับ นิดหนึ่งนะครับ Connecting การโหลด Data Download Inventory สองกำลังกำลังคล้องกับมีด เมื่อกี้เหมือนมีคำว่า อย่าลืมกด กดไอ้กดนิ้วโป้งด้วยนะ โอ้โห นี่คือผมนะครับ หล่อสุดในโลกเท่าที่เคยหล่อมา แล้วจะวิ่งชนเพื่ออะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยววิ่งชนเลยเออ เฮ้ย ชนเข้าไป ชนเข้าไปเลยเพื่อน เออเออชนเข้าไปเลย เออเออ เออ เห็นไหม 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 เราต้องตามเขา เราต้องตามเขา เราต้องห้าห้าห้าบวก อ้าว อ้าวหาย อ๋อ อันนี้ยังไม่เข้ารอบ เราต้อง spectate spectate ได้ไหมวะ หรือว่าเขามากันหมดแล้ว ทำไมกูไม่ spectate วะ อ่า ไม่มาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว ทำไม spectate ไม่ได้เดี๋ยว หรือว่ามันนี้กระเสร็จแล้ว เดี๋ยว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  ทำไมมันทำอะไรไม่ได้ มันค้างเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำไมคีย์บอร์ดสีมันค้างแป๊บนึงนะทำไมคีย์บอร์ดสีมันค้างแป๊บนึงผมขอตรวจสอบอ๋อ โอเค เข้าใจแล้วโอเคมันกลับมาเป็นคลื่นแล้ว อ้าวเดี๋ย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 วมันยังไม่ได้นี่ผมกด spectate แล้วนะเนี่ยเนี่ยดูที่เมาส์ผมเนี่ยนี่ผมกด spectate แล้วนะเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วดูแอปนี้มันจำกัดได้แค่สิบนาทีแล้วซึ่งสามนาทีแล้ว ทำไม spectate โคตรช้าเลยวะ เดี๋ยว Don't you at me ต้องตอบไปเลยว่า ผมขอเป็นภาษาก่อน no เดี๋ยว โอเค ทำไมผม spectate ไม่ได้ เนี่ย ผมกดหลายรอบวันนี้เนี่ย เพโด เพโดเพื่อ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อ้าว ทำไมผม spectate ช้า ไม่เป็นไร โอ้โห ออกดีกว่า เรามาเล่นเกม เอ่อ Navel Warfare แล้วกันเพื่อเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง ไป มันน่าจะไม่ช้าเหมือนในเกมเมื่อกี้ โอเค เราเป็นทหาร อะไรวะ อ๋อ ญี่ปุ่น ยิงเราเพื่อ มีห้านัด โอเค มีห้านัด เราไปแคเรียเลย teleport Attack them โอ โอเค โอ้ดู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  นี่ เขาบอกว่าเขาให้กด F ถ้า ถ้ากดคลิกคลิกซัก เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย กระสุนหมดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันจม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไง เรือเราไฟไหม้ no อูฟ อีกไม่ได้ ชาร์ปอีก อ้าว มันเป็น battleship เลย teleport โอ้โห ที่ยิงก็ไม่มี โอ้ ไม่มีนี่เลย ไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลย เฮ้ย ใครตาย มันต้องไปตรงแถบสหรัฐแต่ผมว่าไปไม่ถึงหรอก เพราะว่าผมเคยลองแล้วรอบนึงไปไม่ถึง อ่า นั่นไง ผมว่าเลย โอเคครับ อ๋อ นี่ไงมีช่องโล่งไง โอเค เรายิงได้อย่างไม่มีปัญหาได้เลย เฮ้ย นั่นใช่สหรัฐปะ นี่บีคือสหรัฐปะ ลองยิงดิ ยิงมั่วไปก่อน โอ้โห กด F จนเมื่อยเลย เฮ้ย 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 เรือมันกำลังจม เรือมันกำลังจม เราโดนต่อต้านได้ไปเรียบร้อยแล้ว โดนต่อต้านไปเรียบร้อย โอเคครับ รอคลิปถัดไปเลย รอคลิปเกมอื่นแบบฉบับเต็มนะครับ ว่าเมื่อกี้ผมเล่นแบบ โอ้โห Murder คือมันเข้าช้านะคะ spectate ก็ไม่ได้ โอเค งั้นผมมาเล่น Navel Warfare ได้แค่นี้ครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ